ยำบักม่วงพี่น้อง ยำบักม่วงพี่น้อง กินยำบักม่วง คิดอยากส้มๆ มีแต่กินส้มๆ มายำบักม่วงกินยามค่ำ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ยำบักม่วงนำกันพี่น้อง กำลังยำ มาเบิ่งเฮาสิยำแนวใด มันสิแซ่บบ่แซ่บ ใส่ผงนัวก่อน ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เข้าไป น้ำตาล ใส่ลงไป น้ำพริกป่นขาดบ่ได้ ใส่หลายเผ็ดหลาย ใส่น้อยเผ็ดน้อย ปลาแดก ยำเบิ่งบาดพี่น้อง เอามายำกัน ยำบักม่วงพี่น้อง ยำบักม่วงนำกัน ยำแบบบ้านๆ เฮ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย ยำบักม่วง หน้าบักม่วงก็กินบักม่วง หน้าบักทุเรียนก็กินบักทุเรียน ตอนนี้มา เฮามาซิมเบิ่ง แซ่บบ่ แซ่บพี่น้อง กินนำกันเด้อจ้ะ ส้มบักม่วง ยำบักม่วง ทำแบบบ้านๆ เฮา สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บแฮง ปกติบ่แม่นคนกินมักกินส้ม คิดอยาก มาแล้วพี่น้อง น้ำลายแตกนำข่อยบ่ แซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ยั่วๆ นำกันจ้ะ ยำบักม่วง ยำเองกินเองนักเลงพอ โอ้ แซ่บพี่น้อง มาแซ่บกว่าหม่องนี้ล่ะ แซ่บ กินบ่จ้าพี่น้อง ชิมก่อน บ่ต้องปรุงหยังมากมายดอก เฮ็ดกินแบบบ้านๆ เฮา แซ่บอยู่จ้า อยากกินหลายมื้อแล้ว มา มาจ้าพี่น้อง คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย แล้วก็สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อบัดนี้จ้า คำสุดท้าย ก่อนสิลำลาพี่น้อง คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ